พี่วอพี่เคยเก็บคอนสักซีซั่นปะ
กูเดี๋ยวเลยฟื้นฟู เคยซีซั่น2อ่ะแล้วก็ไม่เคยกัน เคย3 วันอ่ะ3 วันไม่หลับไม่นอนอ่ะ
แล้วมันนอนติ่มเก็บคอนเวียดนามใช่ใช่
ไม่ว่างแล้วตอนเนี้ย เสียเวลาไม่รู้จะเก็บไปทำไมแล้วมึงแต่ก่อนเก็บเพื่ออยากให้คนรู้จักแค่นั้นแหละ อยากแอคไปกันอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่อยากแล้ว รู้จักหมดละ นี่ แอคหนักด้วย โอ้ยเก่งเอาหมดเลย เก่งตรงกูเต็มเลยฮัลโหลช่วยกูหน่อย
น็อกพี่ข้างบนพี่อะน็อกตัวหนึ่ง พี่เจ็บหลังกำแพงเจ็บเดินไปเอาเลยพี่ที่ผมยิงอะ สวย ไหนพี่ ตึกซ้าย
แต่อีกเยอะเลยตรงเนี้ยเต็มเลย
ตึกซ้ายนะตึกผม
จริงเหรอ
พร้อมยังพี่
รอมาละ Very good โอ้โห มีอีกนะ
ไม่มีกระสุน
น่าอยู่ไอ้บ้าน
ผมไม่มีกระสุนเลยอะ
น้ำเงินนะกูว่า มีเดี๋ยวข้างบนเนี่ยมา เต็มเลยครับส่วนข้างบนเนี่ยเต็มเลยส่วนเขียวอ่ะ กูเจอละบ้านสีฟ้า ตรงนี้เลย เอ้ยข้างบนปะข้างบนปะใช่ปะ
ไหนวะพี่
เอาเก่ง เอาไอ้เชี่ยตัวบั๊กไอ้สัตว์ เก่งยังเหลืออีกเหรอ
บ้านซ้ายเนาะ เดี๋ยวตรงไหนพี่ชาย
ขวามี ขวามี
เอาดิสวนอะ
เชี่ยเก่งไม่ยิงไวจัดเลยวะเฮีย กูเห็นอะไรไวมากเลยอ่ะ เห็นบอทเอาไว้จริงแล้วมึงอ่ะ
หมดวะพี่
ไม่ใช่บอทนะ น็อกอยู่
ยังไงตัวนั้น
ข้างบนหัวตีนปะข้างบนหัว เก่งเดินข้ามไป
ไอ้ตรงที่พี่ยิงตายอะเหรอ
เอาไปหน่อย เก็บของอยู่ รอแล้วกันนะ กูรออยู่กูรออยู่
โอเคครับ
ไม่อยากใช้ชีวิตฟรีป่ะ
ผมเปลี่ยนแม็กแป๊บ100 นัด มา
มันก็มี100 นัดนะ เก่งตรงข้ามหลบก่อนหลบก่อน น้องปั๊มยาก่อนไม่ต้องรีบ
จัดปุย
ตรงนี้ได้นะชุบได้นะ ถ้ามึงรีบมาซ้ำเลย เก่ง สวย โอ้เฮียมึงแม่งไวจริงว่ะเฮียแม่งแบบมึงเอฟเกอร์แบบไวจัดแหละมึงแบบ หันนู่นหันนี่แบ
มันขับรถ มันขับรถหนีเลยอะพี่
บวงบอดเออไวไวมากเลยอะ อย่างงี้กูเล่นง่ายเลยอ่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยตายกู
เฮียคนวิ่งออก โอ้ยเฮียเราแม่งคือแบบ ไอ้เฮียเราควรจะเล่นรีวิกอะน้องเอาตรงปะไปเล่นทำเฮียอะไรมิลาม่าไอ้สัตว์ไอ้เงี้ยเจอแม่งจะซัดซัดซัดอย่างเงี้ยจบไปเล่นทำควยแล้วว่ามิลาม่าเนี่ยกูถามจริงๆเออ
<laughs>
เฮียอย่างเงี้ยมันมาเยอะเลย7 คิวแล้วเนี่ย กี่คิวละ 8 9 10
เท่ากันเลยพี่เท่ากันครับ
เฮียมึงเลยเล่นมึงแบบแม่งไวมากเลยอะเฮียแม่งแบบเหมาะกับกูเลยอะ กูชอบเล่นแบบไวแบบเนี้ย
โอ้
แต่มันไวจริงนะเฮียเก่งแม่งแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออ แบบหันไวมากเลยอะ ผมดูช้าไปเลยอะ กูไม่เอาแล้วจ้ากูจะเอาคิวจ้าเงี้ยได้ไหม
เนินพี่
สวย
มันยิงข้างล่างอ่ะ หมดหมด มันจะหมด
ร้านคิวได้มา มีศพค้างด้วยเฮีย ตรงไหนวะไม่ได้ดู
บ้าน
บ้านปะ
ใช่
หายแล้วเหรอ
ยังคนละตัวผมเดินวัดต่อ
นี่บ้าน โอ้
ข้างบนพี่
เชี่ยมึงเดือดจังวะ เดือดไปน้องไอ้เหี้ย ยิงไม่ทันเลย โอ้เดือดเกิน เนี่ยกูก็ไหวนะแม่งมึงไวกว่ากูอีกอะ เหี้ยไวกว่าผมเยอะเลยอะ
เอ้ย ส่วนแตก
มึงน่าไปเล่นกับไอ้โทนี่เนาะไอ้เหี้ย
ตรง
เอาจริงอะมึงน่าไปเล่นกับไอ้โทนี่อะเอามึงไปเล่นกับโทนี่เหอะเชื่อกูนี่
เอ้ย
ว่ากูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ยแม่งไวมาก ไอ้เหี้ยยิงปั๊บน็อก อะไรอ่ะบางทียังไม่เห็นตัวเลยแม่งน็อกแล้วไอ้สัตว์
แต่เหนื่อยจริงครับนักแข่ง stream ดีกว่า
ไปเป็นนะครับไม่เอานะครับ ถ้าเดือนละล้านได้อยู่ครับ ยอมด่าได้ยอมโดนด่าได้ เดี๋ยวร้องไห้ตอนนี้โดนด่าโดนด่าเดี๋ยวร้องไห้ อะไรของมึงมึงก็เรียกกูบ้างก็ได้เหี้ย
น็อกสอง
เอ้าเรียกคนเดียวเลยไม่ได้เหี้ย
มันวิ่งมา
เอ้า กูว่ามันไปเสิร์ฟให้เก่งว่ะจริงๆนะมันไม่ได้เก่งหรอกไอ้เก่งไอ้เหี้ยมันเสิร์ฟ พวกเหี้ยเนี่ยมันชอบแบบวิ่งมาเสิร์ฟแล้วไม่มาเสิร์ฟกูบ้างละเสิร์ฟมาทางกูเฮ้ย
จริง เอาเลยพี่เอาเลย ปลาพี่กี่คิวแล้วตอนเนี้ยผมปล่อยให้พี่หมดเลยเนี่ยเอา8ตัว
มึงตอนนี้มีกี่ตัว
16
ฮะ
16แล้ว
ไม่ตอนนี้มึงเท่าไหร่16
ใช่
โอ้ my god กู10ไม่คือเจอก็ยิงเลยไม่นั่นหรอก ปุ่มแล้วตอนนี้คือหักลบได้ละ
ภูมิจริง comeback อ่ะ สงสัยไปนอนได้พวกเก่ง
ดีนะ แต่มึงก็ไวเกิน ไปมาก ยิงไม่ทันเลยครับน้องๆ
ๆโอ้วงทำร้ายเราจัด
โอ้โหเฮียไปไงวะเนี่ย
นี่ รถก็ไม่มี น้ำมันก็เบิด เฮ้ย
กลัวกูหรอก
รถใครอ่ะ
กลัวไอ้เก่งอะไร
Watch out!
มีคนทำ
แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันไม่ได้ตั้งชื่อ KENGZO อะมันไม่มีใครรู้หรอกอะไรดุ้งดุ้งเหมือนเด็กเกรียนอะตั้งชื่อเหมือนเด็กเกรียนอะ
ใช่
ชื่อเฮียดุ้งดิดุ้งดิ
เกรียนจริง ดุ้งดิไงพี่แบบยิงปุ๊บก็ดุ้งดิ
เหมือนในกระโปรงอะ
ยิงได้ปุ๊บก็ดุ้งไปดี
ทีนี้ชอบเล่นกูนะ46
เฮ้ย ตรงนี้ mark เลย ที่มันขึ้นเลย
วันนี้ขอเดินแล้วกัน
เฮีย ไม่พี่
วันนี้ขอจุ่มน้ำแล้วกัน
ผมไม่ได้เห็นอะไรเลยเนี่ยผมยิงผ่านต้นไม้มันน็อกเฉยเลย
นะเอาแล้วกูว่ามึงมีของดีหรือเปล่าเอาดีพูดกันตรงๆพูดกันตรงๆได้น้องมีของดีหรือเปล่า
<laughs>
แบ่งบ้างสิ จะได้แอคใน stream บ้าง
มีพี่
เก่งขวานะ
ไหนอะพี่ วัดเลย
ตรงโซนหินนะมึง อะไรวะเนี่ย
นี่ตัวซ้ายนะ
โอ้ยกูยิงมั่งก็ได้น้องวงบอดก็เอาแม่งหมดทุกอย่าง20แล้วมั้งเนี่ยเอาเลย 20เลย
เอ้ยนี่คน ชุดลายพรางอันเนี้ย
เอาเต็มที่น้อง เอาให้เต็มที่น้อง
จัดไปผมเดินวัดสุด
มาแล้วมาให้สุด หักล้างให้สุด อยู่เดสอะ
ผมเดินสุดผมเดินสุด ขวาพี่
Marked a location.
อยู่ตรงนี้ที่10 คิว ไม่ไปไกลแล้ว ไอ้มันตายวงอะ ตาแม่งโคตรดีเลยไม่มันต่างกันอยู่แล้วครับฝีมือเอาถ้าพูดกันตามตรงน้องมันเก่งกว่าผมเยอะอยู่แล้ว <laughs> คือน้องมันฝึกมากกว่าผม10 เท่าอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่น้องมันต้องเก่งครับถ้าฝึกแล้วไม่เก่งอ่ะก็ไม่ควรจะฝึกก็ควรจะลบซะ เกมอ่ะ กูมาแล้วกูเดินเฮ้ย
นั่นแหละ พี่หน้าผม
เท่าไหร่20ยัง
ยังพี่ อีกตัวเดียว
แชมป์ใช่ top form นะตัว MVP เลยนะตัวเนี้ย
จริง อยู่ไหนเนี่ยอยู่ฝั่งเราหรือเปล่า กลัวไปว่ายน้ำยิงเราอะดิ นั่นไงพี่ไกลๆ เห็นปะที่เป้าขึ้นอะ วงมันเลย
ถ้ามึงไม่ยิงกูไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูว่ามึงโปรมองมากกูถามจริงๆเลย มึงโปรมองเปล่า
มันเห็นพี่
มึงยอมรับมา เห็นเหี้ยอะไรกูไม่เห็นอะไรเลย
เน็ต
แม่งยิงแล้ว
น็อก
โอ้ Oh my god ว้าว เจ็บมากเจ็บมากไอ้เก่ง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 เอ้า สวย พี่สวยมากน้องเจ็บแล้ว ไอ้ตัวนึงช่วยพี่ได้ไหมล่ะ
ได้
ใช่ ตีมันนั่นแหละ สุดท้ายไม่รู้อยู่ไหน เอาเลย ยังไง โอเคกูขอปิดไอ้เหี้ยเนี่ยกูขอ
ได้
เดียวเดียวกับมันเลยอะ
จัดไป
มึงเป็นกองหลังเลยเดี๋ยวกูเป็นกองหน้า
เดี๋ยวผม
ตัวเป้าเลย กูไม่ปั๊มด้วยยา กูไม่ปั๊มด้วยยาเฮียกูหิว
โอ้
<laughs> กูหิว เก๋นะ
โคตรมันตอนนี้โคตรมัน
เฮียตอนนี้แม่งมันจริงว่ะ
มันจริง
แม่งมันตั้งแต่เมืองแรกแล้วมึง
ใช่
มันจัด
เลือกลงเมืองถูก เมืองแรกอยู่ที่ดวง
มึง แต่สายตามันดีจังวะไอ้เหี้ยมันแบบมึงเห็นแบบ เห็นอย่างเงี้ยคือกูยังไม่เห็นเลยไป โอ้21 คิวเยสโด โอ้ my god